แต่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 
เฮ้ยไม่ใช่
นี่นี่ครับ สุขสันต์วันวิวาห์นะครับ เท่าไหร่นะลูกสิบห้าปี สิบสี่ปีนะครับ
สิบสี่
ที่บัวลอยกับน้องระดาชานะครับ
อุ้ย
อุ้ยขาอีก
ขับอีก
นี่ครับ
สิบสี่ครั้ง
สิบสี่ครั้ง นะครับอาอวยพรให้แม่หน่อยลูก
สิบสี่รอบสิบสี่รอบ
ขอให้ อยู่แบบนี้ไปสี่ร้อยปีเลย
โอ้โห
สี่ร้อยปีเลยไหว
เป็นอมตะเลย
แม่มาตาเลยเหรอ กุหลาบแดงของพี่เพน
นะครับ ขอให้พี่ลอยกับน้องรัฐมีความสุขมากๆ ในรอบ สิบสี่ ปี นะครับ ชีวิตการแต่งงานแล้วก็มีหลานสาวหนึ่งคน สาวเพน
มานั่งตรงนี้เปล่าพี่เพนมาเร็ว
อ่าไหนลูก ก่อน
ขอให้ อะไรเอ่ย
หืม
เฮ้ยขออะไรอ่ะ
เพนอธิษฐานก็ได้ลูกให้พ่อกับแม่ลูก
อ่ะ
อ่า ดังๆ
ขออะไรขออะไร
ขออะไรลูก
ขออะไรรู้จากกันพิสารักกันนานๆรักกันนานๆ
อืม โอเค ขอให้พี่ลอยกับน้องรัฐมีความสุขครับ
จ้า
ทุกๆปีเราเป็น
ขอบคุณนะคะ
คนพิเศษสำหรับหมูป่าพาตลอนตลอดนะครับ คิดถึงเสมอ
พี่หมูป่าก็พิเศษตลอดเลยค่ะทุกกิจกรรมเลย
<laughs> โอเค ต่อเลยครับ อืม หนึ่งสองสาม โอเค
เอาพี่เพน โอ้ยน้ำลายกระเด็นเลย
น้ำลาย <laughs> โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับรัฐนะครับ เตรียมไว้ให้ นะครับ อยากให้เปิด
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยถ่ายถ่ายกันไปได้
เดี๋ยว อันนี้มองเห็นไหมอ่ะ
ค่อยๆเปิดเลย
หรือค่อยๆเปิด จะเปิดเร็วทำไมล่ะค่อยๆเปิด
เฮ้ยมีไฟด้วย
ผ่าน
เฮ้ย เนี่ย มันมันมีไฟ
เขาถึงให้ปิดไฟไง
เหรอ โอเค
เฮ้ย เปิดเลยดิโอ้โห
เฮ้ยสวยสวยพี่
อุ้ย
เอ้ยแสบเปล่า
สวยอ่ะขอบคุณค่ะพี่หมู
สวยสวยครับพี่ ขอบคุณครับพี่โอ้
ครับทำให้น้องให้พี่ <laughs> ทั้งสองคน
ที่เราที่เราถ่ายตรงนั้นไง
ใช่
ไหนไหนไหนซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย
ไปด้วยโอ้พี่เพนตื่นเต้นมาก
ลุงก็ให้ปิดไฟไงลูก
เดี๋ยวก่อน อันที่